ถักหางสิงแล้วแล้วบัดนี้สิมาเฮ็ดที่เกาะ ที่ล็อกฝาเนาะ เอาแบบง่ายๆบ่ต้องอีหยังมากมายแค่ล็อกฝาซื่อๆ นี่มันสิเป็นจังซี่นะเดี๋ยวให้เบิ่งก่อน นี่ล็อกฝาบ่ให้ฝามันหลุด ล็อกแบบง่ายๆนะอันนี้ก็คือหวายที่มันเหลือจากที่เฮาถักหางสิงอ่ะ ก็สิเส้นใหญ่แน่อยู่ดอก เดี๋ยวจะทำให้ดูแบบง่ายๆนะ สูตรใครสูตรมันแบบนี้ไม่มีตายตัว ตอนนี้เป็นสูตรของยายเรณู เอาแบบง่ายๆล็อกฝาซื่อๆบ่ให้มันหลุดนะเวลาไปใส่บงใส่บาตรฝาแบบนี้มันสิหลุดหลุด นี่แบบนี้เลยเด้อคือกันบ่ผู้ใดเฮ็ดแนวใด กะ ติชมกันมาได้แนะนำกันมาได้นะว่าข้อยเฮ็ดแนวนี้ อันนี้เอาแบบง่ายๆเลยเลย พันไปเรื่อยๆ พันจนให้มันสุด นี่ อันรุ่นนี้ก็ว่าเฮ็ดสิบหน่วยเนาะ โดนเติบเลยล่ะ <laughs> บ่มีเวลาเฮ็ดมันบ่ค่อยมีเวลาเฮ็ด ผู้เฒ่าอยู่บ้านก็บ่สำบายนำแน่ ก็ต้องได้ไปเฝ้าไปเบิ่งไปแยงไปหยังกันนั่นล่ะดูแลนั่นล่ะ เมื่อกี้ก็ไปนอนโรงพยาบาล มา ก็เฮ็ดประมาณนี้ล่ะ เอาแบบง่ายๆได้ของยายเรณู มันก็ดูจะ เหมือนกับ เส้นใหญ่แน่เนาะบ่เป็นหยัง ล็อกฝามันซื่อๆบ่ต้องซีเรียส ข้อยบ่อยากนำหยังเนี่ยข้อยอยากนำกล้อง เออ นี่เอาแบบง่ายๆเลยเป็นแล้วนี่แล้วแล้วเด้เนี่ย แล้ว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 ก็แทงลงมงเก่า นี่ นี่ ง่ายบ่แล้วแล้วเด้เนี่ย เราไม่ต้องไปทำอะไรมากเพราะว่าแค่ยึดฝาซื่อๆ อีแม่เรามาสั่งไว้แล้วสิไปซื้อของ เขาก็สอดไปตามเส้นนี้เลย สอดไปตามเส้น ที่เขาหักถักหางสิง แล้วก็แทงลงหมองเก่าอีก เลี้ยวเลยเด้นี่เด้ นี่ เดี๋ยวตัดก่อนตัดก่อน เอ้ย นี่ นี่เรียบร้อยแล้วง่ายๆเลย ผู้ใดเฮ็ดแนวใดแนะนำกันมานำเด้อ จะได้ไป ดัดแปลงหรือพัฒนาไปเรื่อยๆว่าอันใดง่ายกว่ากัน <laughs> นี่ติบข้าวทรง ทรงหยังทรงน่ารักน่าฮักนี่แหละเนาะ